โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมโอ้โห ห่างหายไปนานครับ เพราะว่า 2-3 วันเมื่อกี้มัวแต่ปวดสมองกับน้ำประปา <laughs> น้ำที่บ้านไม่ไหลครับปั๊มพัง
ไม่ใช่สูตรในอัน
นี่
น้ำปั๊ม
ซื้อปั๊มมาใส่ใหม่กับบ่ไหลอีกสุดท้ายได้เจาะน้ำบาดาลใหม่หมดไปอีก 30,000 กว่าบาทอีกโอ้ยเสียของ ก็เลยหายหน้าหายตาไป 2-3 วันครับอ่ะ วันนี้โดนเหยียบจมูกครับนี่มาทำงานข้างบ้านเลยเนี่ย แต่แวะมาเล่นกับเซคริสนะครับนี่ไม่ค่อยได้มาเลยโอ้ ถ้าไม่ใช่จะหยุดแล้วบ่วิ่งอีกเที่ยวหนึ่งบ่ อันนี้มันลงไปขับแทนเขาเมื่อกี้ครับนี่ <laughs> เราไม่กลบเลย นานๆขับที
เป็นบวกเลยอ่ะ
นานๆขับทีอาจารย์จักรต้องลงไปเก็บงานให้คืน <laughs> ให้คริส ปกติแล้วก็จะมีคนขับประจำครับนานๆมาขับทีมาเปลี่ยนให้คนขับพอได้พักโอ้ เฮ้ยคันสีม่วงนี่มันซื้อรถอู่ไหนวะทำไมมันฝุ่นวะ
ขับรถแรง
มาดูมาร์คไฟครับ มาร์คไฟ100ตัวนี้โคตรทนเลยบอกเลย <laughs> ทนจริงๆหลายปีแล้ว 8-9 ปีแล้วมั้ง 7-8 ปีแล้วแหละเนาะ
ถ้าไม่ทนนาทีผมไม่อยู่หรอก อีกเยอะ
ถ้ามันไม่ทนจริงๆนะบักคริสมันซัดขาดครึ่งแล้วนี่คันเนี้ย <laughs> โคตรทนเลยครับ 7-8-9 ปีแล้วอ่ะ
ไอ้หูมันไม่มีน็อตเลยหนึ่งนะ
ปีกมันหลวมเลยนะไอปีกหูช้างมันแหมน็อตมันหลวม อันนี้ก็ได้ จันจักรครับพี่จักร คนแถวบ้านจะรู้จักดีครับ เจ้านี้เมื่อก่อนล่อในงานหลวงมาเน้นๆเลย แล้วก็วางมือไปขับรถพ่วงหลายปีเนาะ10 กว่าปี นี่ก็เลย เลิกขับรถพ่วงแล้วมาขับไมคโครคืน คันนี้เมื่อก่อนซื้อมาได้ประมาณ600,000 กว่าบางที 600,000 กว่าครับ ใช้เกือบ10 ปีแล้ว
เจ้าของ ที่ขายมาให้บอกว่า ให้กูเดินฟรีก็คุ้มแล้วนะ
คันนี้ซื้อมาจากไหน
จาน
เสียอาร์ตเหรออาร์ตบ้านไร่ ทนมือทนตีนอะคริสมากเลยเนี่ย แต่ก็ยังเร็วอยู่นะ
โอ้ถ้าไม่ขายนี่รถ8-9 พันเนี่ยเอาไม่ได้ทั้งวันน่ะ
เร็วด้วยครับวันนี้ยังเร็วอยู่มาเร็วไม่เร็วเดี๋ยวดูกันอ้าวจอดแล้วบ่
โอ้ยอย่าเพิ่งจอด
โอ้ยไปจีบังตักดินอยู่ไหมผมมาค่ำหน่อยครับจนเขาจะเลิกงานแล้ว นี่ก็ <coughs> ลอกหน้าดินครับ เจ้าของนาบอกอยากได้แบบปัดอย่างเงี้ยก็เลยจัดให้ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเดี๋ยวมาดูจานจักรโชว์ฝีไม้ลายมือหน่อย บับ ตัวนี้ SK 100 ปลอมนะครับไม่ใช่ร้อยเต็ม <laughs> ไม่ใช่ร้อยแท้ก็จะมีของ120มาปนๆบ้าง เมื่อกี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องเทอร์โบป่ะ เป็นเครื่องตัว120ป่ะ อ๋อ บางเป็นเครื่องของตัว120ไปแล้วครับ แต่เอวมันไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ ตั้งแต่มาเนาะ <laughs> ตัวเดินไม่เคยแตกเลย ใช่ไหม เปลี่ยนแค่เครื่อง กับโซ่ กับบุ้งกีครับ แต่ระบบเขาดีมากนะเห็นเก่าๆเงี้ย วันหนึ่งเคยตักได้เยอะสุดเท่าไหร่เนี่ย ปากบอลเหรอ200 เที่ยวที่เคยได้อยู่ใช่ไหม โอ้งานเที่ยวครับ200 เที่ยวครับ พี่จักรแล้วคนขับ พี่จักรเคยตักได้200 เที่ยวเหมือนกัน ถ้างานคล่องๆครับ ถ้างานคล่องๆวันหนึ่งเขาบอกว่า200 เที่ยวก็เคยได้ ทนมากเลยอ่ะต้องยอมรับว่าทนมาก <laughs> ว้ารถดำต่อตูดกันมาเลยไหม <laughs> มาก็มากันเป็นกลุ่มเลย เอาไม่ได้เศร้าแท้เจ้า บับเบอร์ โอ้ไม่พออีกครับ <laughs> เฮ้ยนี่งานเที่ยวหรืองานเหมา <laughs> ไอ้คริสบอกว่าใส่น้อยตกงาน กดดันรถมาเยอะแล้วดูครับรถมาเยอะแล้ว ช่วงหัวค่ำครับช่วงใกล้จะเย็นละ ฮิโน่หมดเลยตัวนี้ทีมนี้ ฮิโน่ทั้งหมดเลย ฮะ ไม่ได้หรอก มาถอยมา ตอนนี้กำลังแต่งให้เขาครับว่าเจ้าของนาบอกว่าไม่ต้องเอาลึกมาก นี่มันดังก็ไอปีกหูช้างมันครับนี่น็อตมันหลวม ถ้าคันนี้บิ้วใหม่เก็บรั่วซึมหน่อย แต่ที่จริงเขาก็ไม่รั่วเท่าไหร่นะเก็บพวก สลักนะครับเก็บบูทสลักแล้วก็ ทำช่วงล่างเก็บสี แจ๋วเลยอ่ะคันนี้ ตามไปดูครับ เกาะติด เขาออก2ทีมเลยนะครับเจ้านี้ ทำงาน2ทีม มีโคมัสุอีกคันหนึ่ง โอ้ โคมัสุตักอยู่ไหน โคมัสุอยู่ไหน ฮะ อ๋อถึงว่ารถดำมันแตกมานี่หมดเลย
ขับรถไถ
คนขับรถไถ อ๋ออยู่ทีมงานนี้ต้องได้ทุกคันน่ะ บางทีคนขับแมคโครนี่ต้องไปขับ12ล้อก็มี ไม่มีควันเลยนะ เดี๋ยวครับ พูดถึงอ่ะรถสภาพเนี้ยตักวันละ100เที่ยวนี่ก็ถือว่าแจ๋วแล้วใช่ไหมแต่100กว่าทุกวันแล้วมั้งเนาะ โอ้ไม่มีงวดนี่เขาพูดได้ไม่มีงวด <laughs> ไอ้ทะเกวอ้วน ไม่ค่อยอยากไปกับมันเท่าไหร่หรอกไปกันเนี่ยไปอะไร เบิดมือเบิดเว้นนะ ถ้าได้ไปเลาะกับคริสนี่ไปเบิดมือครับ นี่ ยังใช้อยู่นะแม่แกนี่ ปลาล่อน้ำแห้งไปรอบนึงใช่ไหมเครื่องตัวเนี้ย <laughs> แห้งอยู่ไหนวะ
บ้าน เกินแล้วมันว่า
ปลาลำเองเลยวะ <laughs> อันนี้มอเตอร์คันเร่งอะไรใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมไหม ไฟฟ้าเต็มเหมือนเดิมไหม แน่นอนว่าไฟฟ้าจ่ายทุกเดือนครับคันนี้ ของแท้ครับ โอ้กำแล้วคนขับแมคโคร <laughs> โอ้ใส่ดินเยอะมากเลย ไม่พออีกครับ งานเที่ยวครับงานเที่ยวใส่น้อยตกงานพี่น้อง ใส่สวยๆครับ นี่หน้าดินงามๆใส่ดินหลายๆให้สิบเอาพี่น้อง นี่ โอ้ยน็อตปีกมันสิรุดแล้วลูกพี่ แกบอกว่ามันขันไม่เข้าเหรอ น็อตปีกมันอ่ะ มันหมุนไม่เข้า ตัดเปลี่ยนน็อตใหม่เลย เออ มันดังปีกมันไม่ได้ดังกี่เท่าไหร่หรอก <laughs> ตกคำมาแรงมาแล้วครับพี่จักรบอกว่าต้องเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ เที่ยวสุดท้ายของวันครับก็จะประมาณนี้6 ล้อทั้งหมดกี่คันอะที่วิ่งนี่เนี่ย วันนี้8ปกติ10 คันเหรอ ปกติ10 คันครับ ฮะ เอ้ยบ่จื้ออีกแล้วบ่มึง เออหยับ
5 บาท ตายเลย
รถรุมแล้วจาก แต่ตอนมาก็มาพร้อมกันครับ
มันจะไม่ได้200ไงเนาะคันละ20 เที่ยวมัน200ก็
บับ โอ้ ไม่โหลดไม่ควันด้วยเนาะแจ๋วเลย ตัวเดินไม่เคยพังนะครับ ตัวเดินไม่เคยพัง พังแต่เครื่อง <laughs> เอวยังไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ซื้อมา อันนี้ซื้อมือสองมานะครับไม่รู้มือสองหรือมือ10ไม่รู้อะแต่เขาก็ทนอยู่นะ ค้ำคูณมาก เมื่อก่อนก็วิ่งกับคันนี้ครับ มาใหม่ๆเขาก็รูปหล่ออยู่นะ ใบแท็กมาตอนซื้อรถมาครับ บางหมดแล้ว หักบ้างบางบ้างมันก็นานแล้วเนาะ ก่อนที่จะมาอยู่นี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนครับไม่รู้กี่ปีแล้วมาอยู่นี่อีกก็เกือบ10 ปีแล้ว จนผุพังตามอายุการใช้งานแล้วครับสึกหรอ ตามกาลเวลา มาร์คไฟดีวะไอ้คริสบอกมาร์คไฟดีวะ สาวจอย ทอทงกับกันเองครับ คู่นี้ก็ ทำงานก็ทั้งผัวทั้งเมียครับ ผัวเมียทำงานด้วยกันครับ ขับรถคนละคันทำงานกันทั้งคู่ ช่วยกันทำมาหากินพี่น้อง โอ้ฝาท้ายไม่งับ บะใหญ่กว่าเขาครับคันนี้ แม่ครัวประจำทีมงานวะ <laughs> เหลี่ยมปิด เจ้าของอยากให้ปัดครับเมื่อก่อนเกาเอา เจ้าของชอบแบบนี้ก็จักบอกจัดให้ครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
ไม่ได้เอาหน้าดินไป
ใช่ มันก็ยังเหลือพวกหน้าดินเก่าๆลงมาปิดให้เขาต้องการแบบนี้ครับ ก็เลยต้องทำให้ ก็ต้องยอมอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้หน้าดินมันหายากด้วยเนาะเขาต้องการก็ให้เขาไป
แกโดนสาว
ทุกวันนี้หน้าดินหายากด้วย เขาให้ก็เอาเจ้าของนาขอแบบไหนก็จัดให้เขาหน่อย <laughs>
กลางเลย <laughs> มองเห็นคนเราเลยเนาะ
ไม่มีฟิล์มเลยอ่ะ ดีแต่มันยังแอร์เย็นอยู่ อ่ะคลิปนี้เดินทางมาถึง13นาทีครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ